สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาอยู่กับเกม LINE RANGERS กันเหมือนเดิมนะซึ่งวันนี้เป็นวันปิดลีกเรียบร้อยแล้วนะครับ ruby ที่ได้มาวันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดกาชาเกียร์กันดีกว่านะครับซึ่งไม่จดไม่จำนะครับก็ <laughs> ไม่ตบไม่ตีก็ไม่ดีขึ้นเลยนะประมาณนั้นนะโอเคเพราะว่าเปิดกาชาเกียร์เนี่ยเพราะว่าเกียร์ในแต่ละ ID ผมเนี่ยรู้สึกว่าจะต่ำตมมากนะไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกโดนแน่นอนอะแต่ละ ID เนี่ยน่าจะมีแค่ ID ละ1ชิ้นมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะก็รู้สึกว่าโอ้โหค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะถ้าเทียบกับคนที่เล่นมานานแล้วนะถ้าคนที่เล่นมานานแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมีสัก 3-4 ชิ้นขึ้นเลยมั้งถ้าอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับดวงอีกด้วยนะครับบางจังหวะในการเปิดบางคนอาจจะแบบว่าเล่นมาแค่1ปีเนี่ยมีเกียร์โดนแน่นอนไป 4-5 ชิ้นแล้วอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าเรื่อง Ranger เนี่ยเราก็ยิ่งเล่นนาน Ranger เราก็ใช้งานได้หลากหลายขึ้นนะก็คงจะพูดมากแล้วแหละเดี๋ยวเราไปเปิดกันดีกว่าซึ่งวันนี้เปิดกันก็4 ID เหมือนเดิมนะ ID ละ200นะก็เก็บได้ทีละน้อยๆแล้วก็ค่อยๆเปิดนะโอเคประมาณนั้นละกันโอเค ID นี้ก็คงจะเป็นน่าจะเป็นของคาถาของ frieren นะเพราะว่าเอามาติดให้กับเมงูมินไง ตัวนี้เลยคาถาของ frieren เขามีพลังโจมตีรวมแล้วก็โดนแน่นอนแล้วก็ cooldown ลด cooldown Ranger นะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแบบปล่อยตัวเร็ว damage ได้แล้วก็โดนแน่นอนนะโอ้ perfect นะครับอะไรประมาณนั้นนะแต่คาถาของ เฟรุนเนี่ยก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าก็น้องม็อบก็ติดให้ได้นะน้องม็อบถ้าติดให้น้องม็อบเนี่ย skill การเพิ่มความกว้าง skill ของเขาเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะโอเคก็เปิดชิ้นตู้นี้แล้วกันนะครับ ขอสัก5รอบแล้วกันนะในการ cancel ในการเปิดโอเค3 4 5ไป ก็ขอคาถา frieren นะครับขอ แต่ว่า frieren หรือเฟรุนก็ได้นะอันนี้ผมก็ไม่ติดครับนะครับโอเค ฮึบโหชิ้นแรก5ดาวนะรู้เรื่องรู้มือนะครับโอ้โห5ดาว โอ้ของเล่าปีนะอาพร โมกโลก โอ้ โห แปลกๆไหม2ชิ้นเลยนะ โอ้อาภรณ์ของเล่าปีผมอยากจะ smash จริงๆเลยอะอะไรครับเนี่ย โอเคเหลือ90 ruby น่าจะ ลีก PVP อีกสัก1รอบนะผมก็น่าจะได้แล้วนะครับประมาณนั้นเนาะโอเคเดี๋ยวไป ID ต่อไปกันดีกว่านะครับ ID นี้ก็เกียร์ส่วนมากมันเป็นเกียร์ให้กับพวก stage วิ่งซะส่วนมากนะไอ้พวกอาภรณ์ของเล่าปีนะครับเอาไว้เล่นใน stage วิ่งอย่างเดียวนะไอ้พวกเกียร์พวกนี้นะครับประมาณนั้นเนาะ โอเคเดี๋ยวไป ID ต่อไปกันดีกว่านะครับ let's go โอเคครับมา ID ทนายของเรานะครับ ID นี้ก็อยากได้คาถาของเฟรุนมากนะครับถามว่าติดให้กับตัวไหนเลมหรือว่าไททาเนียดีไททาเนียผมลืมบอกไปว่ามันมี buff เพิ่มความกว้าง skill อีก 20% นะก็ถือว่าดีนะครับก็คาถาเฟรุนก็ใช้ได้นะครับสำหรับน้องเขานะแต่ว่าถ้ามาติดให้กับเรมเนี่ยมันเป็นธาตุน้ำไงคาถาของเฟรุนนะครับ แต่ว่าตัวไทเทเนียมเป็นธาตุไม้นะก็ต้องแบบใช้ option ที่ 4 ไม่ได้เนาะ โอเคประมาณนั้นนะโอเคเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะสรุปเอายังไงดีหรือเราจะเปิดตู้นี้ดีนะตู้ไม่เพิ่มโอกาสนะลองดูไหม โอเคขอ <laughs> ลองตู้นี้ดีกว่านะครับเมื่อกี้5ครั้งนะอันนี้เราจะเอา10ครั้งมาเลย3 5 6 7 8 9 10ไปไม่เพิ่มโอกาสนะครับ วัดกันเลยนะตู้ที่เพิ่มโอกาสและไม่เพิ่มโอกาสนะครับมันแตกต่างกันยังไงนะผมคิดว่าก็คงจะขึ้นอยู่กับดวงเราเหมือนเดิมนะครับบางจังหวะไงบางจังหวะแบบมันจะได้ก็ได้นะบางจังหวะมันไม่ได้ก็ไม่ได้เลยนะโอเค3ชิ้นแล้วนะ3ชิ้นเนี่ย5ดาว2แล้วนะ6ดาว1โอเค6ดาว2ฮึบ ฮึบโอเครู้เรื่องรู้มือนะรู้สึกว่าเพิ่มโอกาสเนี่ยไม่น่าเปิดนะโอเครู้สึกว่าแบบมันก็ไม่เพิ่มโอกาสอ่ะก็โอกาสก็คงจะได้น้อยลงอ่ะประมาณนั้นนะโอเค โอ้ไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไป ID ต่อไปกันดีกว่าถ้า ID นี้ก็ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะโอเคไป let's go โอเคครับมา ID บากิของเรานะครับ ID บากิเนี่ยน่าจะมีแค่ชิ้นเดียวจริงด้วยนะกรงเล็บของเดียโบนะอันนี้เป็นธาตุนะครับเป็นธาตุไฟนะแต่ผมก็ติดให้กับเจ้าบาร็อกนะอองตรงนั้นไม่มีเกียร์จะใส่นะครับประมาณนั้นนะซึ่งวันนี้เราก็ต้องมาเปิดตามหาไอ้พวกเกียร์ธาตุไฟกันดีกว่านะครับนั่นก็คือคาถาของ frieren นะผมนี่ไม่รู้ว่าจะยังไงดีเลยนะซึ่ง ID นี้เป็น ID ที่มีธาตุไฟเยอะมากนะครับผมก็งงว่าเอ้ยมันเป็นอะไรกับธาตุไฟนะ ID นี้แบบแล้วส่วนมากเนี่ยผมได้ธาตุไฟเยอะจริงๆนะตัวที่เป็นธาตุไฟเนี่ยผมจะได้บ่อยมากนะรอบก่อนโคลาโบก็ได้เมโกมินมารอบนี้โคลาโบก็ได้ frieren มาซึ่งทั้งคู่เป็นธาตุไฟนะผมก็งงเหมือนกันนะโอเคผมก็งงมากๆเลยเราต้องเปิดตู้นี้นะน่าจะเป็นตู้เพิ่มโอกาสของคาถาของ frieren นะครับ รู้เรื่องรู้มือที่จริงออกไอ้พวกเกียร์โดนแน่นอนอะไรมาก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นของธาตุไม้ธาตุน้ำหรือธาตุไฟเอาหมดเลยนะไอ้พวกโดนแน่นอนนะครับฮึบ อือหือเมื่อกี้มีกระตุกนะมีกระตุก มีกระตุกมีกระตุก ฮึบฮึบ รู้เรื่องรู้มือไม่ได้อะไรเลยนะครับรอบนี้ ไม่ได้อะไรจริงๆเลย <laughs> อะไรครับนี้ทำไมครับทำไมช่วงนี้ทำไมบางจังหวะเราเปิดไม่ค่อยได้เลยนะเป็นอะไรเนี่ยหรือว่า เราเปิดไม่ถูกช่วงนะช่วงยังตุ๊กชายังไม่ปล่อยของอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะ <laughs> ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นไปได้นะประมาณนั้นนะโอเคต่อไปก็คงจะเป็น ID หลักของเราแล้วนะครับไปสุ่มใน ID หลักกันเลยดีกว่านะครับไป let's go โอเคมา ID หลักของเรานะผมบอกเลยว่าไม่รู้ผมจะเอายังไงดีเลยนะสำหรับ ID หลักของผมเนี่ยเอาตรงนะก็ถ้าจะบอกว่าเอาธาตุไฟหรือว่า ธาตุไม้มันก็นะเอมิเลียตันผมก็ไม่มีเกียร์โดนแน่นอนอยู่แล้วนะมันมีแค่เกียร์เกียร์ธาตุเนาะไม่เป็นไรนะก่อนอื่นเปิดให้ได้ก่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวขอเปิดตู้ของคาถาของ frieren แล้วกันนะครับเพราะว่าเกียร์7ดาวเนี่ยเป็นของธาตุไม้ด้วยนะซึ่งมันก็ตีให้กับหลายตัวได้นะในที่ผมเนี่ยมีม็อบและก็ไมกี้นะที่ เกียร์ตกแต่งเนี่ยยังไม่มีเกียร์ดีๆนะน้องม็อบเนี่ยก็ใส่เป็นเหล้าลงเตรียมนะก็ผมรู้สึกว่าผมต้องการแค่ค่าลดแร่นะนอกนั้นก็ค่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นพลังเวทหรือต้าน skill อันนี้ต้าน skill ก็สำคัญอยู่นะก็มีแค่2ค่านี้นะผม ได้ใช้นะก็คือต้าน skill แล้วก็ลดแร่นะโอเคเปิดมาเกียร์ชิ้นแรกก็5ดาวเลยนะโอ้โหชิ้นที่2 5ดาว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 โอ้โห5ดาว5ชิ้นติดนะครับไอดีหลัก โคตรเละโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับสำหรับตัวกาชาไม่ใช่สิตู้กาชาณตอนนี้นะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาเปิดกาชากันให้ดูกันประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคสำหรับใครที่จะเปิดกาชาก็ ดูจังหวะนิดนึงนะผมคิดว่าจังหวะช่วงนี้เนี่ยยังจะไม่ค่อยจะดีสักนิดนึงหรืออาจจะเป็นเพราะผมที่ดวงผมไม่ดีเองนะเอาเป็นว่าใครที่เปิดกาชาก็ขอให้เปิดได้แล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมคิดว่าก็คลิปวิดีโอก็คงจะยาวแล้วนะเอาเป็นว่าเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาอยู่กับการเปิดตัวกาชานะครับโอเคซึ่งวันนี้ตัวเกมแจกนะครับ ผมก็งงโอ้โหแจกกาชาสัก10 ใบนู่นนะก็ฉลองวันวาเลนไทน์เนาะก็ใกล้จะวาเลนไทน์แล้วประมาณนั้นนะเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่านะครับซึ่งแต่ละ ID เนี่ยผมคิดว่าก็คงจะได้ตัวที่อยากได้แตกต่างกันไปนะซึ่ง ID นี้ผมคิดว่าก็ ตัวไหนก็ได้นะไม่ว่าจะเป็น frieren หรือเฟรุนนะแต่ว่าถ้าได้เฟรุนมาเนี่ยก็จะดีกับทีมนี้มากเลยก็เพราะว่าเป็นตัวเพิ่ม buff ความกว้าง skill แต่ว่าผมมีม็อบแล้วผมไม่รู้ว่าจะเอาไงดีนะแต่ถ้าได้ frieren มาก็มีตัว reset เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับแถมก็มาทำ damage ช่วยกับเมงูเมนด้วยนะก็คือธาตุไฟก็เป็นฟรีเรนนะครับไปเปิดกันดีกว่าสำหรับ ID นี้นะซึ่งวันนี้เรามาเปิดกันCAD เหมือนเดิมนะครับโอเคไป มีโอกาสสุ่ม2ครั้ง ก็คงต้องภาวนาให้ได้แล้วครับ ก็ขอให้ได้แล้วกันนะครับสำหรับ โมงอัปลักษณ์โดนเกียน
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
ตัวกาชาฟรีกำลังเกียนเราอยู่นะครับแต่อะไรมากนะของฟรีก็ <laughs> ประมาณนี้แหละแต่ว่าบางคนก็ตัวฟรีเนี่ยได้กันแบบถมเทไปนะฮึบเฟรูนไหมเฟรุนผมแปลกๆว่ะเฟรุนเป็น7ดาวว่ะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไป ID ต่อไปกันดีกว่านะครับไป let's go มาครับ ID เจ้าบากินะครับผมเอาตรงนะ ID นี้อยากได้เจ้าเฟรุนมากเลยนะหนึ่งเลยมา buff เพิ่มความกว้าง skill ให้กับทีมนะผมไม่รู้ว่าผมจะเอาตัวไหนออกดีเลยนะแต่ว่าถ้าได้มาเนี่ยกบก็ไม่พอปั้นอยู่ดีนะแต่ก็ได้มาก็เดี๋ยวไว้ค่อยปั้นมาลงทีมนะครับแถมเป็น damage ธาตุน้ำในทีมด้วยนะครับสำหรับเฟรุนเนาะขอเฟรุนขอเลื่อนมาเฟรุนแล้วก็ขอเปิดแล้วกันนะครับฟูไปของฟรีของฟรีขอร้องละของฟรีอ่ะของฟรีอย่างนั้นก็ขอของดีๆหน่อยเพื่อน มาอย่าแบบทำทรงแบบอ่ะเชมเปญโอเคบอกว่าขอขาดท่าน้ำมึงเอาแชมเปญให้กูเนี่ยนะโอ้โหแปลกๆแล้วไปเฟรุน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 ขอเฟรุนนะครับ แต่เนี่ย รู้เรื่องรู้มือ รู้เรื่องรู้มือนะครับ เฟรุนผมแปลกๆว่ะแบบว่าตู้กาชาเรามันเน่าไปแล้วว่ะอาจจะเป็นไปได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไป ID ทนายกันดีกว่านะครับ let's go มาครับ ID เจ้าทนายนะ โอเครับ10ตัวกาชากันเลย ไป let's go ID นี้ไม่ว่าจะเป็นเฟรุนหรือ frieren ได้หมดนะครับ ถ้า frieren มาผมก็จะโยกเกียร์จาก ไอมาใส่ frieren หมดเลยนะครับ แต่ถ้าได้เฟรุนมาก็คงจะเอาไอออก หรือว่าเอาตัวอื่นออกนะ เพราะ เฟรุนมัน buff เพิ่มความกว้าง อาจจะเอาไททาเนียออกนะครับ ถ้าผมได้เฟรุนมา ประมาณนั้นเนาะเพราะว่าไททาเนียเนี่ยผมก็ใช้มานานเกินพอแล้วล่ะ โอเค ไป เพราะว่าเฟรุนเอาตรงนะไททาเนียกับเฟรุนอ่ะ buff ความกว้าง skill อ่ะเท่ากันเลยนะก็คือ 20% นะ ก็คงคิดว่าก็ต้องเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งโอ้โหแต่ณตอนนี้เปิดไม่ได้สักตัวนะฮัลโหล ฮัลโหล โอเค ID นี้หมดแล้วนะไป ID ต่อไปกันดีกว่านะครับไป มาครับ ID หลักของเรานะซึ่ง ID นี้ผม กดรับใน มือถือเรียบร้อยแล้วนะโอเคไปเปิดกันดีกว่าครับ let's go แต่ว่า ID นี้ผมได้ frieren มาแล้วนะอยากได้เฟรุนมากกว่านะคือเปิดก็อย่างรวดเร็วมายากลธาตุน้ำอย่างนี้รอบต่อไปเฟรุนแน่นอนนะครับรู้เรื่องรู้เรื่องไหมล่ะมึงรู้เรื่องไหมล่ะครับรู้เรื่องไหมล่ะครับรู้เรื่องรู้มือประมาณนั้นนะ ของฟรี ไม่ต้องได้แล้ว โอเค <laughs> ก็คลิปวิดีโอนี้ก็มาเปิดกันมาเท่านี้แล้วกันนะก็สำหรับของฟรีนะ เราก็คงจะคาดหวังกับอะไรไม่ได้มากนะสำหรับของฟรีเอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้ก็มาเปิดกาชากันประมาณเท่านี้แล้วกันนะเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาวันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดกาชากันดีกว่านะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็มีการปิดลีก stage วิ่งไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ผมคิดว่าซึ่งเพื่อนๆที่ได้ตั๋วมาก็คงจะเปิดกันไปนะแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเรื่องการเพิ่มโอกาสเนี่ยเขายังไม่มีมาเพิ่มนะครับผมคิดว่าไม่เพิ่มโอกาสก็ไม่เป็นไรนะก็เปิดกันไปเลยดีกว่านะครับแต่ผมคิดว่าก็จะเพิ่มโอกาสหรือไม่เพิ่มโอกาสเนี่ยสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะและเวลาแล้วก็ดวงของเราอีกด้วยนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้เนาะโอเคซึ่ง ID นี้เนี่ยเป็น ID ที่ผมซื้อมาเนาะก็ที่ปั้นเล็ม9ดาวแม็กไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูตั๋วกันนิดนึงนะID นี้เนี่ยผมวิ่งได้11ใบนะครับ11ใบ แล้วก็อีก9ใบเนี่ยผมหาเอาจาก puzzle เนี่ยก็มี5ใบนะอีก4ใบก็เก็บตามนั้นตามนี้นะจากภารกิจรายวันบ้างที่เขาแจกมา2ใบนะครับเนี่ย3ใบ2ใบนะครับอันนี้ผมทำ quest ไปเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ เขาแจก2ใบ2ใบทีละ2ใบก็เก็บกันมาเรื่อยๆนะครับโอเคประมาณนั้นเนาะไปเดี๋ยวเราไปเปิดกันดีกว่านะครับซึ่ง ID นี้เนี่ยถามว่าต้องการตัวละครตัวอะไรนะในโคลาโบนี้เนาะ ผมบอกเลยว่าผมเลือกได้ยากมากนะ frieren เราก็มี เมงูมินแล้วก็เจ้าแจ็คเดอะริปเปอร์เนาะซึ่งมันเป็นตัวธาตุไฟอยู่แล้วนะถ้าเอาเมงูมินเข้ามามันก็จะเป็นธาตุไฟ3แล้วทีมผมก็จะหนักไปทางธาตุไฟหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเอาเฟรุนมาเฟรุนเนี่ยก็ถามว่าโอ้ใช้ได้นะผมคิดว่า ผมมีธาตุน้ำเป็นเรมอยู่แล้วนะแต่ว่าให้น้องมาเสริมในด้านการเพิ่มความกว้าง skill นะผมไม่รู้ว่าการเพิ่มความกว้าง skill ของน้องเนี่ยมันทับซ้อนกับเจ้าม็อบไซโคหรือเปล่านะหรือว่ามันจะไปทำให้ มันทวีคูณขึ้นอันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเปิดกันก่อนแล้วกันนะได้ตัวไหนแล้วค่อยว่ากันนะโอเค เอาตรงแล้วก็ถ้าได้2 frieren หรือว่าเฟรุนเนี่ย2ตัวนี้เอาตัวไหนก็ได้แล้วกันนะครับประมาณนั้นเนาะโอเคไปตัวแรกว่ายังไงครับ ทหารไม้ โอเครู้เรื่องรู้มือนะครับซึ่งวันนี้เรามาเปิดกัน3หรือ4 ID นะครับก็น่าจะทุก ID นั่นแหละครับประมาณนั้นเนาะแต่ละ ID ก็มีตัวอยากได้แตกต่างกันไปนะฟึบ พเนจร แล้วตอนนี้เนี่ยทุก ID ผมที่เปิดมานะครับ frieren เนี่ยออกบ้างนะครับแต่ว่าเฟรุนเนี่ยไม่ออกเลยนะครับผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวละครที่สำหรับผมคงจะไม่ถูกโฉลกอะไรหรือเปล่านะสำหรับเฟรุนนะเป็นแลดูแบบว่า น้องเขาจะแบบว่ากีดกันผมอะไรหรือเปล่านะครับ หรือว่าแบบไม่ถูกโฉลกกัน ประมาณนั้นนะมันจะมีตัวละครบางตัวนะครับที่ผมแบบว่าเปิดให้ตายยังไงก็ไม่ได้นะมันจะมีตัวละครไอ้พวกโคลาโบต่างๆนะแต่ถ้าตัวไหนตัวละครที่แบบถูกโฉลกก็จะเปิดได้เอาได้เอาเลยนะดีไม่ดีผมอาจจะเปิดได้ทุก ID อะไรประมาณนั้นนะเราไป ID ต่อไปกันดีกว่านะครับโอเค ไป let's go มาครับ ID เจ้าบากิเนาะซึ่งเราก็ได้ frieren มาเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าถ้าดูให้ดีนะครับ ID นี้ไม่มีธาตุน้ำเลยนะซึ่งเป็น ID แรกที่ผมไม่ใช้ตัวละครครบทั้ง3ธาตุนะผมจะหนักไปทางธาตุไฟซะส่วนมากนะแต่ว่าทางธาตุไม้เนี่ยก็มีบ้างแต่ว่ามีบ้างมันก็ครบกับธาตุไฟนะแต่ว่าธาตุไฟผม4ไงธาตุไม้ผม3นะครับแล้วนอกนั้นจะเป็นพวกแสงมืดเนาะบาวล็อกนะครับเอาซาริกาปูก็ไว้ซูชินะครับผมคิดว่าถ้าผมมีธาตุน้ำมาขั้นกลางสักนิดนึงก็ยังจะดีนะแถมผมอยากได้ตัว buff เพิ่มความกว้าง skill ด้วยนะก็คือน้องเฟรุนนั่นเองนะครับโอเคID นี้วิ่งได้เท่าไหร่ได้12นะครับโอเค ไป12ตัวแล้วมีอยู่เดิมเท่าไหร่นะผมไม่ได้นับเลยนะโอเคไปโหลดโหลดโหลดโอเค15พอดีเลยนะโอเคเอาเป็นว่าน้องเฟรุนนะ เอาตรงนะครับ ID นี้ไม่มีธาตุน้ำเลยนะแถมอยากได้ตัว buff เพิ่มความกว้าง skill ด้วยนะครับ เอาตรงนะอยากแบบว่าอยาก skill แบบเพิ่มความกว้างนิดนึงอ่ะเพราะว่าณตอนนี้ มันจะว่าไงดีมันก็ถามว่าใช้งานได้ไหมเรื่องของก็ skill มันก็ใช้งานได้แหละครับแต่ว่าถ้าเรามีอยู่มันก็ดีขึ้นไง การเล่นเราก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนะไอ้พวก damage ก็จะทำ damage ได้กว้างขึ้นอะไรประมาณนั้นโอ้โหดุริยาง ดุริยางน่าจะ max เลยแล้วมั้ง ID นี้นะครับดุริยาง ก็จากไอ้9ปีครึ่งนะ9ปีครึ่งหรือว่า9ปีนะก็ได้ดุริยางมาเยอะอยู่นะครับประมาณนั้นเนาะโอเคเฟรุนฮึบ โตขึ้น รู้เรื่องรู้มือกระเบื้องแตกหรือว่า เดือนนี้ก็คงจะไม่เหมาะกับผมจริงๆนะครับสำหรับตัวละครเฟรุนนะครับแต่ว่า frieren เนี่ยออกเยอะนะครับจะออกเยอะก็ไม่เชิงนะมันก็ออกแค่2 ID นะเป็น ID บากิแล้วก็ ID หลักของผมนะครับประมาณนั้นนะโอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าไป ID ต่อไปกันดีกว่านะครับซึ่ง ID ต่อไปเนี่ยผมคิดว่าต้องการทั้ง2ตัวนะไม่จะเป็นทั้งเฟรุนและ frieren นะครับโอเคไป let's go มาครับทุกคนมา ID นี้มีกี่ตัวหรือผมรับไปแล้วโอเคแล้วน่าจะรับไปแล้วนะโอเคมีกี่ตัวกันเอ่ยครับฟูถ้ามันเศษเดี๋ยวคงต้องไปเอาที่กีโอเค16โอเคไม่เศษนะโอเคไม่เศษแบบว่า15หรือว่า19อะไรประมาณนี้นะโอเค3ครั้งนะ ID นี้ขอละนะไม่ frieren ก็เฟรุนนะถ้า frieren เนี่ยผมมีเกียร์อัปเกรดธาตุไงแถมก็มีตัว re skill เพิ่มมาอีกนะครับ โอเคโต้คลื่นถ้าเป็นตัวละครมันวนๆซ้ำๆนะมันจะเป็นโต้คลื่นซ้ายไหมนั่นนู่นนี่ยามไหมนะโอ้โหจะรั่วนะโอเคไปตัวที่2นะสำหรับ ID นี้มา frieren ลูกเสือเมย อะไรกันครับเนี่ยมันออกยากอะไรขนาดนั้นนะโอ้โห7ดาวล้วนเลยนะ ID นี้ ก็คงจะแบบว่ายากนะยากจริงแหละ อ่ะเดี๋ยวมาดูนิดนึงนะครับ ID นี้ผมไม่ได้อะไรเลยนะ แต่ ID เมื่อกี้น่ะผมยังได้ frieren บ้างนะครับแต่ ID นี้ ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ดูครับดูสิครับท่านผู้ชมไม่ได้อะไรเลยไม่จะเฟรุน frieren หรือเฟรุนนะ <laughs> โหเลยโอเคเดี๋ยวก็ไป ID หลักกันดีกว่านะครับเดี๋ยวไปดูว่า ID หลักของเราเนี่ยจะได้อะไรหรือเปล่านะครับไป let's go โอเคครับมาก็ผ่านไปเกือบชั่วโมงนะพอดีมีธุระนิดหน่อยนะครับโอเคซึ่ง ID หลักของเรานะครับซึ่งน่าจะ 10 โมงแล้วมั้งมีการอัปเดตตู้กาชาเข้ามาใหม่นั่นก็คือการเพิ่มโอกาส frieren นะครับแล้วก็ชายนะ โอเคเอาเป็นว่าไม่เปิดตู้เพิ่มโอกาสนะครับสำหรับ ID หลักของเราเนาะ เดี๋ยว ID หลักเนี่ยผมเปิดได้ frieren แล้วนะซึ่งเอาตรงนะผมรู้สึกว่าตู้เพิ่มโอกาส frieren และชายเนี่ยผมก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะเอาตรงผมรู้สึกว่าอยากจะได้เฟรุนซะมากกว่านะครับ แต่ว่าเอามาทำอะไรเนี่ยก็ว่ากันอีกเรื่องนะเพราะว่าจะมาทับตำแหน่งเจ้าม็อบไซโคไม่ได้แถมการ buff เพิ่มความกว้าง skill ของม็อบเนี่ยก็เพิ่มเยอะกว่าเจ้าเฟรุนนะแต่เพิ่มก็เพิ่มห่างกันไปเยอะก็ 5% นะครับประมาณนั้นเนาะโอเคแต่อย่างน้อยก็อยากได้ damage ธาตุน้ำมาเสริมทีมกันนิดนึงนะเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยทีมผมเนี่ย damage จะเป็นธาตุไม้แล้วก็ธาตุไฟเป็นสัดส่วนมากนะแต่ก็มีแสงมืด บ้างปะปรายนะครับโอ้โหตัวแรกเทพประยุทธ์
สวัสดีครับ
ตัวที่2ฮึบแวมไพร์ รู้สึกว่าตู้กาชาเนี่ยน่าจะออกแต่7ดาวซะส่วนมากเลยนะฮึบ7ดาวเห็นไหมมันจะเป็นตัว Ranger 7ดาวซ้ำๆออกกันแบบว่าตัวที่เราคุ้นเคยกันมากๆโอเคหัวกะโหลกไปใบสุดท้ายฮึบ เล่นน้ำ7ดาวล้วนเลยนะ25ใบนะครับเปิด5ครั้งก็คือ5ครั้งเนี่ย7ดาวล้วนเลยตามนั้นนะครับตู้กาชาเน่าแล้วนะรู้สึกว่าน่าจะเพิ่มโอกาสน่าจะดีกว่านะครับไม่เพิ่มโอกาสเนี่ยแทบจะไม่ได้เลยนะ เอาเป็นว่าก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับการเปิดกาชาในคลิปวิดีโอนี้นะโอเคเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ